โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์ครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะมาปั่นสล็อตเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม นี่ LAVA LOOT อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะ ก็ไม่แน่ใจ เหมือนกัน นี่พกทุนมาที่ 73M นะทุกคน ทุนก็ขึ้นขึ้นลงลงตอนเนี้ย แม่งไปได้แค่นี้แหละ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกม ดัมมี่เเลนด์ นะ ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะ เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคน สามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือว่าใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลย ใต้ลิงก์คลิปนี้ ใต้คลิปมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะทุกคน ไปโหลดกันได้ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา LAVA LOOT เนี่ยแนวตั้งเลยแก 73M นะทุกคน เราจะมากดเนี่ย bet น้อยๆก่อนละกัน bet แสน มันก็ไม่น้อยนะ bet แสนน่ะ เยอะอยู่นะลองเชิงมันไว้ก่อน10 ที ดูดิว่ามันจะมาหรือเปล่า เอาไป100หมุน อุ้ย 170,000น้อยเกิน โอ้มาหน่อย โอ้ 200,000น้อยเกิน น้อยเกินพี่ โอ้โหมาหน่อยได้ไหม โอ้โห ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียว ไอ้นี่คูณพันด้วยไอ้เหี้ย อยากได้คูณพันอยู่นะ ยังไม่เคยได้เลยเนี่ย อุ้ย ดอกนี้ 600,000โอ้โห โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลย อุ้ย ตัวเดียว ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอาไปก่อนอีก 700,000 มันบอกเอาไปก่อน เดี๋ยวรอก่อน รอฟรีเข้า อยากได้แกนมากเลยเนี่ย 500M เนี่ย หมุน เอาไปก่อนอีก 200,000นะทุกคน โทษด้วยนะ ถ้ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ยฟรีเกมจะไม่มาเลยหรือไง ฮะ ฟรีเกมจะไม่มาเลยหรือไง หรือว่าเรากดเบ็ดน้อยไปวะ โอ้ฟรีเกมไม่เข้าเลยอ่ะฟรีเกมฟรีเกมทำอะไรเนี่ยฟรีเกม ฟรีเกมมาหน่อย เหลือ30หมุนผมจะเริ่มเพิ่มไอ้นี่นะไอตัวคูณความเร็วน่ะ เอาไป 1M บิ๊กวินไปก่อน จะเริ่มเพิ่มแล้วนะเอาไปที่คูณ4โอเคเฮียเพิ่มคูณ4มาเลย <laughs> ทีเดียว รู้เรื่อง ขอเยอะๆขอเยอะๆ ขออีก โอ้ยมาแค่นี้ มาแค่นี้ ท่อ เดี๋ยวมันต้องมาอีกนะทุกคน อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเค ขอเยอะๆขอเยอะๆ เอาอีกเอาอีก อุ้ย เฮ้ยโอเค โอเค โอเค ปลดล็อกให้หมดเลยเนี่ย เอ้ยมาหน่อยโอ้โห3 ล้านนะ 3M ทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ตก70นะเราได้กำไรมาแล้วด้วย แต่ว่ามันไปได้สุดกว่านี้ว่ะ บอกเลย ถ้าจะมาอีกก็น่าจะยากแล้วทุกคนแต่แม่งมาได้แน่ มันมาได้ทุกคน มาได้แต่มายากหน่อยตรงนี้ไป 900,000 อุ้ยมาอีกแล้วเนี่ยบอกแล้วว่ามันง่าย มันมาได้แต่มันมาแน่ ขอเยอะๆขอเยอะๆแบบบึ้ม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 อะเต็มช่องอุ้ยคูณ500เอ้ยมาอีกมาอีกไม่เอาไม่เอาโอ้โหแค่นี้เอง3,400,000เดี๋ยวจัดอีก100หมุนแล้วกัน เดี๋ยวผมว่ามันมาอีกแน่เลยนี่ไง โหมาอย่างบ่อยมาบ่อยจริงฟรีเกม ลองเล่นกันได้นะเกมเนี้ย อุ้ยรอบนี้น่าจะจ่ายเยอะ หรือเปล่า2รอบสุดท้ายต้องมาสวย เอ้ยอะไรเนี่ย 3,500,000 ได้กำไรทีละแสน อุ้ย ไม่หรือเปล่า จะไป อยากได้ฟรีเกมเมื่อกี้ อุ้ยไม่แกะไม่แกะ ไม่แกแล้ว อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เยอะแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ ว่ารอบนี้มันจะจ่ายหรือเปล่า รอบนี้จ่ายหนักหรือเปล่าเนี่ย 3 โอเค แค่นี้แหละ เอาไปแค่นี้ก่อน เอาไปแค่ M เดียว 2M อะ แต่ก็ได้อยู่ ไม่ถึงกับแย่นะ ตอนแรกเรามี 73 ตอนนี้ขึ้นมา 82 แล้วเนี่ย ไม่ถึงกับแย่นะทุกคน เกมนี้ แต่ถ้าเบ็ดหนักแม่งไปได้มากกว่านี้แน่เลย แต่ผมไม่กล้ากดเบ็ดหนักว่ะ เดี๋ยวมันหมดไง หมดแล้วจะซวยเนี่ย โอ้โห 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 จบ100หมุนนี้ก็ มาดูกันว่ามีกำไรเท่าไหร่ ถ้าจบ100หมุนนี้นะ โอ้อยากได้ฟรีเกมเมื่อกี้ ทำไมฟรีเกมเมื่อกี้มันไม่ลงวะ มันให้แต่ฟรีเกม4ตัวไปแล้วไง 3ตัวไม่ให้ละ ขอฟรีเกม3ตัว 3ตัว โอ้โห มาตัวเดียว ขอฟรีเกมอะไรก็ได้แล้วนะ เฮ้ย โอ้โห เสียดายอ่ะ มาหน่อยได้ไหมครับ มาหน่อยได้ไหมครับ ลาวารูท เห็นมีคนแตกเกมนี้เยอะเลยนะ 100หมุนจบไปแล้ว เหลือ77 เดี๋ยวจัดให้อีก100หมุน อุ้ย ดอกนี้ big win ไปก่อน ยังไม่ได้ mega win เลยเนี่ย อุ้ย มาอีกแล้ว สวยงาม โอเค โอเค ขอคูณ500 600ได้ไหม คูณ250 คูณ50ไม่เอาดิ โอ้โห คูณ50ไม่เอาดิ โอเค คูณ200มาอีก ต้องมาอีก มาแค่นี้อีกแล้ว 3,700,000 นะทุกคนรอบนี้ อุ้ย คูณพัน อยากให้คูณพันลงมากเลย ถ้าคูณพันลงนี่ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหคูณพันนี่คูณพันมันชอบมาตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราไปเพิ่มรอบหมุนกันดีกว่า ตัวคูณทำให้ความเร็วมันอาจจะแบบว่า จ่ายแบบเบิ่มๆอ่ะ ยิ่งเร็วยิ่งรัวหรือเปล่าหรือว่ายังไง เดี๋ยวรอสัก35หมุนแล้วกัน โอเค คูณ8ไปเลยทุกคน มันมาได้นะ แต่ถ้าเข้าฟรีเกมผมจะปรับเป็นคูณ4นะ หุย mega win รอบครั้งแรกไอ้เหี้ย mega win ครั้งแรก หมดแล้ว เดี๋ยวไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน มันยังเห็นกำไรไม่สุดว่ะ มันจะได้เห็นกำไรไหมในรอบเนี้ย สวยแล้วเนี่ย เริ่มละ ขอ mega win อะ ไอที่สูงกว่า mega win คืออะไรวะ ไหนเอามาให้ดูดิ จะได้จำชื่อได้เนี่ย ไม่ค่อยโผล่มาเลย ฟรีเกมเริ่มไม่เข้าแล้วนะทุกคน เริ่มไม่จ่ายละ จ่ายแค่ช่วงแรกๆหรือ มาอีกหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ เฮียนี่เราทบทุนนี่ว่า อันนี้เราทบทุนนี่ว่า อันนี้เราทบทุนนี่ว่า ไอ้เหี้ยทุนเลยนี่ว่า ได้กำไรมาเอ็มเดียวเอง โอเคทุกคนเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ก็ขอลาไปก่อนนะ กิจกรรมหมดแล้วทุกคน มีวงล้อกรอบโปรเนี่ย แต่ต้องเติมเงิน นี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ